FC เรื่อง ฉันไม่ชอบกินอาหารหรูๆ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ วันนี้พ่อสั่งซื้อเป็น พ่อจะไปร้านอาหาร เอาไปนอนอยู่กันใต้เตียงทำไม นี่ลูกตื่นมากันได้แล้ว ไปนอนอยู่ใต้เตียงทำไม ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วค่ะ ถ้าตื่นแล้วก็ไปอาบน้ำซะแล้วรีบแต่งตัว วันนี้พ่อจะพาไปกินอาหารนอกบ้าน หนูไม่ชอบกินอาหารนอกบ้านเลยค่ะพ่อ เอานะ โอ้ยดีใจจังเลย แสงเยอะไปไหมคะทุกคน แสงเยอะเกินก็ขอโทษด้วยนะคะ บาย วันนี้ต้องแต่งตัวหล่อๆ เอาชุดนี้ละกัน แต่งตัวเสร็จแล้ว ดูช่องเกม Sakura Love Roblox รอด้วยกัน เอ๊ะ ชื่อช่องว่าอะไร จำได้แต่ชื่อนี้ทุกคน ไปอาบน้ำนี่หว่า เฮ้ย วันนี้ใส่ชุดอะไร ชุดนี้แล้วกัน ถ้างั้นไป อาบน้ำ เฮ้ย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนชุดเลย เสร็จแล้วค่ะ ไป แม่รออยู่ข้างนอกบ้านแล้ว ไป ไปเร็ว ไปไป โอเคมา เดี๋ยวพ่อจะไปกินร้านอาหาร พาไปกิน ร้านอาหาร ไป แม่ครับ ร้านอาหารจะเป็นยังไงเหรอ เดี๋ยวคอยดูเอาเองละจ้ะ เป็นร้านอาหารยังไงหรอ แบบทะเลหรือว่ายังไงครับพ่อ เดี๋ยวหนูก็รู้ลูก ไปถึงแล้ว นี่นี่ เป็นอาหาร ทะเลจ้า ถึงแล้วที่นี่เป็นที่ฮิตมากเลยนะเนี่ย ดูสิ แบบใกล้ติดทะเลที่สุดแล้ว วิวอย่างสวย มา ยินสวัสดีค่ะเชิญค่ะ จองไว้หรือยังคะ จองไว้แล้วค่ะ จองไว้แล้วครับ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับไปนั่งเลยค่ะ ข้างบนข้างล่างก็ได้นะคะ ขึ้นมาข้างบน ขอโต๊ะที่มีสีอัน อุ้ย วับมานี่ได้ไง โมเดลทำไมไม่สั่งอ่ะ ฉันไม่ชอบกินอะไรแพงๆหรอก อ้าวทำไมอ่ะ อร่อยดีออก ฉันไม่ชอบอ่ะ ฉันไม่ชอบเลย โอ้ มันอร่อยจะตาย เธอกินบ้างก็เถอะ มันไม่แพงเลย แต่ฉันไม่ชอบไง เธอชอบอะไร ก็ฉันชอบ ไอ้พวกข้าวผัดไข่เจียวมาม่าอย่างเงี้ย โอ้ยเธอก็กลับไปกินที่บ้าน เธอยอมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หน่อยสิ โอ้ แม่ เอาข้าวไข่เจียวมาไหมหรือไข่ดาว เอามาจ้ะเอามาจ้ะ ค่ะ แม่ เนี่ย ก็แค่นี้ก็จบ โอ้เธอลองกินอาหารที่อื่นบ้างสิ ไม่ใช่กินอะไรเดิมๆทำไมฉันชอบอ่ะ เธอเกี่ยวอะไรด้วย อร่อยน่าอร่อย อร่อยตาย อร่อยมาก ยั่วเลยฉันจะกิน มาม่า ไข่ดาวของฉัน อย่างนี้เลย ของบ้านน่ากินกว่าตั้งเยอะเลย มีน้ำจิ้มแซ่บๆด้วย งำกินเลย งำงำงำอร่อยมาก โอ้ยเธอกินไข่ดาวที่บ้านเหรอ <laughs> ขำจังเลย โอ้แล้วทำไมอ่ะ พ่อเลี้ยงนะทำไมไม่สั่งเอ่ย ก็ฉันไม่ชอบนี่ทำไม มีปัญหาเหรอ เปล่านี่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออ รีบกินนะ เดี๋ยวพ่อต้องไปเติมน้ำมันต่อ ใครกินเสร็จแล้วลงมา รีบกินสิลูก ไป เก็บจานนะครับ ค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปกลับบ้านรีบไปเติมน้ำมัน เอาอิ่มอร่อยกันเลยใช่ไหมล่ะ โมเดลชอบกินของบ้านๆนะคะพ่อ ช่างเขาเถอะ ไป เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อของที่ยูมาร์ท พอเสร็จก็ต้อง แวะ ร้านไม่แวะแล้ว มาถึงร้านยูมาร์ทแล้ว นี่อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อนะจ๊ะเด็กๆ อยู่ในรถกันหรอไม่ออกมากันหรอหึ โอเค ตามใจ มา แหม มาอีกแล้วนะจ๊ะ เอาอะไรหาวันนี้ เอาเป็นไส้กรอกกับ ขนมจีบแล้วก็ซาลาเปาครับ เอาซาลาเปา ลูกชิ้น ขนมจีบ แค่นี้นะคะ ใช่ครับ ซื้อไปให้โมเดลกับนิว นายไหม ไม่ต้องก็ได้ ให้เขาสองคนมาซื้อเอง พ่อคะของหนูอ่ะ ไม่มี ลงไปซื้อเองเซ่ โอ้พ่ออ่ะ ไม่ยอมมาซื้อให้หนูเลย ก็เราไม่ยอมซื้อเองนี่ ให้ทำไงอ่ะ เอาขนมไป เอาไปให้ เอาซาลาเปาไป อร่อย ลงไปซื้อเองพ่อไม่รู้ว่าหนูจะกินอะไร เอาอะไรไหมโมเดล เอาแซ่เขาลงไปด้วยเด ลงมาแซ่ มาแล้วจ้า พ่อไปอีมา พ่อครับ อร่อยไหมพ่อ พ่อตามหนูมาทำไม ไปซื้อกันว่าจะกินอะไร มีช็อกโกแลตคั่วด้วย อยากกิน อยากกิน อู้ พี่คะหนูขอเป็นแซนด์วิช ตังค์ไม่พอ พี่ซื้อให้หน่อยเซพี่มาตั้ง500ซื้อให้หน่อย โอ้ก็ได้ เอาอะไร เอาเดินก็ไปหาพ่อ ผมขอเป็น แซนด์วิชกับ ขนมปัง แล้วก็น้ำโค้กแล้วก็น้ำเขียว เอ๊ะ น้ำ ชาเขียวแล้วก็ อะไรอะ กาแฟให้พ่อครับ โอเคจ้าทั้งหมด 5 อย่างนะจ๊ะ รวมกันเป็น 500 บาทค่ะ นี่ครับ ขอบค่ะ มาแล้วเอาไปเลย อยากกินแซนด์วิชเอาไป อยากกิน ชาเขียวเอาไป พ่อครับเอากาแฟไปนะครับ อร่อย ไม่เอาอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมซื้อมาให้ เอาเป็นกาแฟอย่างเดียวจ้ะ โอเคครับ กาแฟอย่างเดียวใช่ไหม ขอกาแฟด้วยครับ อุ๊ย ขอกาแฟ ซื้อมาผิด ถ้างั้นให้แม่ส่งอันเลย ผมซื้อมาผิดนะฮะ ที่เหลือนี่กินเอง มา ขึ้นรถกลับบ้าน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเออถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บายนะ ว้า บ๊ายบาย